โอ้โหห้าร้อยสิบสองบาทนะคะ มีวายข้างล่างอีกนะพี่นะโอ้ยหนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาทนะพี่จ๋าป้าติโทนะสำหรับ
ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัสพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V.1 กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอาเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะไม่ค่อยสบายแต่พี่จ๋าเจ็บคอนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกินนะมาค่ะวันนี้จะพามาเล่นเกมใหม่ของค่าย พี จี นะคะหรือว่าน้องโจรน้องใจของเรานั่นเองนะไม่รู้ว่าชื่อว่าเกมอะไรนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าวันนี้จัดทุนมา หนึ่งพัน บาทนะพี่ๆนะวันนี้จะมีการ วี เอส กันนะไปรอลุ้นกันท้ายคลิปนะคะว่ามีเกมอะไรมา วี เอส กับเกมใหม่ของค่าย พี จี นะวันนี้นะจะเอาเกมในตำนานแล้วกันนะคะมา วี เอส กับเกม ใหม่ของค่าย พี จี ของเรานั่นเองนะขออนุญาตใส่ bet ห้าบาท auto สิบรอบแล้วก็น้องเทอร์โบเธอใจกันเลยนะคะพี่จ๋าเอาวันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยสบายหูหน่อยนะพี่ๆนะช่วงนี้น้องเจ็บคอนิดหน่อยจ้ะ อ่าน้องสิบของเราไหลมาไหลมาไหลไปเรื่อยๆนะคะพี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆเด้อสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะให้น้องเล่นเกมอะไรเกมอะไร วี เอส เกมอะไรสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะมาใส่ bet สิบบาทสามสิบรอบ auto แล้วก็เทอร์โบกันเลยดีกว่าค่ะมาสัญลักษณ์ Y มาแล้วค่ะน้องโจรของเรานั่นเองนะพี่ๆนะ <coughs> น้องโจรเข้าไปแล้วจ้ะสัญลักษณ์ Y มาดอกนี้เต็มกราฟสวยๆค่ะห้าสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์เลยนะพี่นะอ่ะบวกมาหกสิบเอ็ดบาทสวยงามค่ะสำหรับ bet สิบบาทของเรานะพี่พี่จ๋าเป็นไงกันบ้าง bet สิบบาทนะ อ่ะสวยงามสัญลักษณ์ Y นะเป็นเกมใหม่ของค่าย พี จี นะคะมาดูกันซิวันนี้จะแตกไหมเกมใหม่ค่าย พี จี วันนี้แตกๆปังๆหรือเปล่าพี่จ๋าป่าไปลุยกันต่อเลยค่ะ อือฮึ อ่าสัญลักษณ์ Y มานะคะหนึ่งตัวนะพี่พี่จ๋าพร้อม scatter หนึ่งตัวนะเคด้วยของเรามาเฉยเลยนะพี่พี่นะ โอ้โหมาแล้วค่ะ scatter ของเรามีโอกาสที่จะเข้านะพี่พี่นะพร้อมตัว scatter free game สองตัวนะคะแล้วก็สัญลักษณ์ Y นะพี่พี่นะ โอ้โหวันนี้ไม่ค่อยแจกเลยเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับเกมใหม่ของค่าย พี จี นะคะเคด้วยของเราก็มาเรื่อยๆไหลกันเรื่อยๆไหลกันยาวๆนะสัญลักษณ์ Y ดอกนี้เต็มกราฟค่ะบวกมาสามสิบเจ็ดบาทเองเหรอ น้องเล่นในสิบบาทนะคะอัตราการจ่ายก็จะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะช่วงนี้มีเกมไหนกลัวเกมไหนปังคอมเมนต์บอกน้องได้เลยนะคะเดี๋ยวจัดให้แน่นอนโอ้โหดอกนี้หนึ่งร้อยสิบสองบาทนะพี่ๆนะสำหรับน้องสัญลักษณ์ Y มาเต็มๆนะสวยๆดอกนี้หนึ่งร้อยสิบบาทจ้ะ สวยงามนะพี่ๆนะดอกนี้ไม่แพ้กันเลยค่ะอ่ะ big win ของเรามาแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋า big win บวกมาสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะ ไปลุยกันต่อเลยเออพอเห็นกำไรกำทุนกันแล้วเนาะแม่เนาะวันนี้จัดทุนมาที่หนึ่งพันบาทเท่านั้นนะพี่พี่จ๋า โอ้โหแตกน้อยเหลือเกินนะ มาหลังจากจบสี่ห้ารอบนี้ขออนุญาตใส่ bet เพิ่มเลยแล้วกันนะคะดอกนี้บวกมาหกสิบบาทนะไหลต่ออีกอะ สัญลักษณ์ Y ของเรานะพี่พี่นะ <coughs> บวกมาห้าสิบห้าบาทนะคะ วายเข้าป่องอีกแล้วจ้ะ วายเข้าป่องเรานี้สวยๆสี่สิบบาทจ้ะไหลกันยาวๆนะพี่ๆนะ แต่วันนี้ยังไม่เห็น combo เลยนะคะ มีการซื้อสีแดงด้วยนะอ่าบวกมาหกสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะพี่ๆนะ โอ้ขนาดไม่สบายยังมาเล่นให้พี่ๆดูนะนี่โอ้ยสวยงามค่ะสัญลักษณ์วายสวยๆดอกนี้สวยอีกอะวายอยู่ข้างบนฉ่ำๆพี่จ๋าอุ้ยดอกนี้เต็มกราฟสามร้อยหกสิบบาทนะพี่ๆนะ big win ของเราดอกที่สองนะพี่ๆจ๋า <coughs> เออไอโชว์เลย mega win มาแล้วจ้าพี่จ๋าสวยงามนะวันนี้เกมใหม่ของค่าย พี จี นะคะน้องโจน้องใจของเรานั่นเองเด้อ วันนี้อา super mega win นะคะบวกมาแปดร้อยยี่สิบบาทนะพี่ๆนะวันนี้จะทำการ วี เอส กันกับมาจองสองแล้วกันนะคะสำหรับน้องโจรของเรานะพี่ๆนะโอเคปะ โอเคปะน้องโจรของเราจะทำการ วี เอส กับมาจองเวสองนะคะเกมในตำนานเหมือนกันนะเกมในตำนาน วี เอส เกมใหม่นะคะมาดูกันซิเกมไหนจะปังกว่ากันนะพี่พี่จ๋า โอ้โหสวยงามค่ะสัญลักษณ์วายลงฉ่ำๆนะ อ่ะมันยังไม่หมดรอบนะคะวาจะขยับ bet ขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะพี่พี่จ๋า สัญลักษณ์วายสวยๆดอกนี้เต็มกราฟค่ะสี่ร้อยสามสิบสองบาทนะ big win รอบที่สามของเรานะคะมาเลยจะมาเลยนะพี่พี่นะเออสวยงามค่ะ mega win นะคะไม่แพ้กันนะพี่พี่นะ super mega win มาจ้ะ โอ้โหบวกมาเจ็ดร้อยสิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะพี่พี่นะไม่แพ้กันเลยนะคะกับรอบแรกนะสวยงามค่ะสำหรับเกมใหม่ของค่าย พี จี นะมาหลังจากจบสิบรอบขอขยับเป็น bet สามสิบบาทเลยแล้วกันนะคะใส่กันรัวๆใส่กันยับๆเลยนะดอกนี้สามสิบรอบค่ะเหมือนเดิม auto แล้วก็เทอร์โบกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ bet สามสิบบาทของเรานะ อ่าเป็นไงใส่กันหนักๆเลยนะวันนี้อ่ะสัญลักษณ์วายมาเต็มกราฟค่ะดอกนี้สวยงามไหมสวยงามไหมพี่พี่จ๋า อ่าสวยค่ะน้องเพชรน้องใจของเรามาเข้าไปในหลุมแล้วสัญลักษณ์วายดอกนี้สวยๆค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะไหลต่ออีกไหมไหลต่ออีกไหมเอาวายมาเต็มกราฟค่ะสวยๆดอกนี้โอ้โห ห้าร้อยสิบสองบาทนะคะมีวายข้างล่างอีกนะพี่ๆนะโอ้โหหนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาทนะพี่ๆจ๋า ป้าติโทนะสำหรับเกมใหม่ของเราวันนี้ปังแฮงนะอะ บวกมาอีกสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ big win ละเออ big win big win ขออภัยค่ะ big win หมายความว่าอะไรไม่รู้นะอ่ะ mega win กันแล้วนะพี่ๆนะ <coughs> วันนี้เจ็บคอหนักเลยค่ะไม่ค่อยสบายนะ super mega win นะจ๊ะพี่จ๋าบวกมาโอ้โหสองพันสี่ร้อยหกบาทนะพี่นะไม่มีสตังค์นะ เออให้มันได้อย่างนี้นะแม่นะ สัญลักษณ์ Y ของเรานะ วันนี้จัดทุนที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่พี่จ๋า เป็นไงกันบ้างได้กำไรกันแล้วเนาะพี่ๆมาเล่นกันหรือยังคะสำหรับเกมใหม่ของค่าย พี จี ของเรานะคะ น้องโจรน้องไก่เด้อพี่ๆเด้อสัญลักษณ์ Y ตัวเดียวเอาสักคุ้มเลยนะพี่ๆจ๋า ตัวเดียวเอาคุ้มจัดบอกเลยนะพี่ๆนะ อีกสามสะเอ้ยอีกสิบห้ารอบนะคะสำหรับ bet สามสิบบาทนะพี่ๆนะ เออมาสิไปกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวไปต่อมาจองสองกันเลยนะคะ มาดูกันซิเกมในตำนานกับเกมใหม่เกมไหนจะกินกันนะพี่ๆนะกินกันลงไหมหรือว่ากินกันไม่ลงนะหมัดต่อหมัดนะพี่ๆนะบอกมาสี่ร้อยกว่าบาทจ้ะ <coughs> เอของเรานะคะ สัญลักษณ์ Y ลงสวยๆค่ะดอกนี้นะ เอา Y มาอีกหนึ่งตัวนะคะ Y โอ้ยดอกนี้สี่สิบห้าบาทนะคะเข้ายีลูปเดิมอีกแล้วนะคะสำหรับสัญลักษณ์ Y บอกมาสองสองห้าค่ะ สำหรับ bet สามสิบบาทของเราปังเหมือนกันนะคะ รอบแรกจัด bet เท่าไหร่ bet ห้าบาท bet สิบบาท แล้วก็ข้ามมา bet สามสิบบาทไม่แพ้กันนะพี่ๆนะ <coughs> สวยงามค่ะ อะไรกันรัวๆนะคะสำหรับเกมใหม่ของเรานั่นเองนะพี่ๆนะ ตำรวจมาแล้วมั้ง เอา bet สามสิบบาทอีกเจ็ดรอบนะคะ มารอลุ้นกันก่อนไปต่อนะคะ ไปต่อที่มาจองสองของเรานั่นเองนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยงามค่ะดอกนี้บอกมาร้อยห้าบาทนะคะ แล้วก็ bet สามสิบบาทเหมือนเดิมอีกสามสองหนึ่งหกรอบนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเกมใหม่ของค่าย พี จี ของเรานะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วกันนะคะ วันนี้จัดทุนมาหนึ่ง หนึ่งพันบาทนะพี่ๆนะบอกมา ห้าพันสามร้อย บาทได้กำไรเลยนะคะพี่จ๋าหนึ่ง สี่พันสามร้อย บาท โอ้โห ถือว่าพอหอมปากหอมคอนะ มาขออนุญาตไปถอนตังกันต่อก่อนเลยแล้วกันนะคะ แล้วจะไปต่อที่มาจองเวสองนะจ๊ะนะจ๊ะ แต่เอ๋จ้ะพี่ๆทุกคนจ๋าหลังจากที่เราไปถอนตังกันมาแล้วนะพี่ๆนะ มาลุยกันต่อเลยค่ะสำหรับน้องมาจองเวสองนะคะ อ้าววันนี้ทำ feel แบบเกมใหม่ vs เกมในตำนานแล้วกันนะพี่ๆนะ มาดูกันซิว่าจะกินกันลงไหมจัดทุนเท่ากันนะคะ คนละ
可以看到你的牌了哦。
หนึ่งพันบาทนะเกมละ หนึ่งพัน บาทสิไม่ใช่คนละ หนึ่งพัน บาทนะ เมื่อกี้ใส่ bet ห้าบาทก่อนเลยแล้วกันนะคะล้างเกลือลองระบบกันก่อนนะคะ
快点吧，我的花都谢了。
มาเหมือนกันมาดูกันซิเกมใหม่กับเกมในตำนานนะคะ จะเป็นยังไงจะกินกันลงไหมอ่าเอาสิมาจองสองก็ไม่ยอมแพ้นะพี่พี่จ๋าสำหรับ
二条，
bet ห้าบาทของเราไหลกันรัวๆไหลกันยาวๆนะ
东园一点红。
แตกกันฉ่ำๆใช่ไหมพี่พี่จ๋า สำหรับมาจองสองของเราแตกกันฉ่ำๆเลยนะพี่นะไปไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับเกมนี้นะ
二条，
<coughs> เจ็บคอนิดหน่อยนะจ๊ะพี่พี่จ๋า
东园一点红。
ไปสำหรับ bet ห้าบาทของเรานะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็น bet สิบบาทกันเลยแล้วกันนะคะ หลังจากจบรอบนะ จบรอบแล้วน้องขออนุญาตใส่ bet สิบบาทสามสิบรอบ แล้วก็ไปใส่ bet สามสิบสามสิบรอบเหมือนกันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะช่วงนี้ได้มาเล่นหมาจองสองของเรากันไหมนะพี่ๆนะ น่าจะปัวกันละปังเหมือนเดิมเนาะ ตัวแม่อย่างเราๆนะคะ จะไปสนใจใหญ่แคใครนะพี่ๆจ๋า <laughs> มาสำหรับ bet สิบบาทของเรานะคะ ไม่แพ้กันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เอาไม่แตกเฉยเลย อ่ะยังมาอยู่ยังมานิดๆหน่อยๆอยู่นะพี่ๆนะใช่ปะ
五条
มาไปกันต่อค่ะ bet เก้าบาทนะพี่ๆจ๋าอ่าไหลต่อหนึ่งบาทนะคะสำหรับ bet สิบบาทสวยจัดอะบวกมาหกบาทค่ะตัวแพงมาอีกสามสิบบาท เอ้ามาจองแวร์สองมาจองแวร์นะมาจองเวสองอย่าไปยอมแพ้นะคะ แพ้ไม่ได้นะนี่เราเจ้าถิ่นนะจะบอกให้นะลูกนะ สัญลักษณ์วายสวยๆค่ะดอกนี้ สวยงามค่ะวายมาดอกนี้ตัวแพงของเรานะ สัญลักษณ์วายหนึ่งตัวไม่แตกนะ เอาวายสองตัวสวยๆดอกนี้สามสิบหกบาทจ้ะแม่จ๋าตัวแพงไหลฉ่ำนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวมิวกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะพี่นะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากเล่นเกมอะไรให้รับให้ชมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ
偷的让我舒服
มาใส่ bet สามสิบบาทกันต่อเลยนะคะสำหรับมาจองวีสองดอกนี้สวยๆบวกเก้าสิบบาทนะอะ
红中
กลุ่มจุ้งนะ เมื่อวานเป็นไงบ้างคะน้องแมว vs น้องสาวทำโอ้โหดอกนี้สองเก้าสี่ไหลกันต่อนะ สัญลักษณ์ไว้มาอีกหนึ่งแปดศูนย์จ้ะพี่จ๋าเอาเรื่องเสยนะ เงินรางวัลก้อนโตเอาเรื่องฉ่ำนะคะอะบวกมาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่มีสตังค์กันเหมือนเดิมไหมพี่จ๋าพาไปลุยกันต่อเลยค่ะสำหรับไปสามสิบบาทอีกยี่สิบกว่ารอบนะพี่พี่จ๋า วายมาสวยๆดอกนี้สัญลักษณ์วายหนึ่งตัวค่ะวายอีกอะวายไหลกันฉ่ำๆนะคะ เมื่อกี้เกมใหม่ก็ไหลฉ่ำเหมือนเดิมนะสำหรับสัญลักษณ์วายว้ายดอกนี้สามร้อยยี่สิบสี่บาทจ้าสัญลักษณ์วายนะคะ เป็นไงกันบ้างคะดอกนี้บวกมาฉ่ำๆเลยพี่จ๋า เอาไงกันดีนะคะสำหรับมาจองเวสองเราไม่แพ้กันเลยนะพี่พี่นะ
红中
เออช่วงนี้เจ็บคอนิดหน่อยนะพี่พี่จ๋ามาใส่ bet สามสิบบาทกันต่อเลยแล้วกันนะพี่พี่จ๋าตัวแพงมาเก้าสิบบาทจ้ะ มา bet สามสิบบาทของเราเป็นไงกันบ้างคะเห็นกำไรกันแล้วนะกำไรเท่าตัวนะคะ รอบนี้นะจัดทุนมาที่หนึ่งพันบาทเท่านั้นเด้อ ตรงเยสัญลักษณ์ Y ไม่แตกยังไม่แตกนะพี่พี่นะ อ่ะบวกมาหนึ่งบาท มาขออนุญาตสี่ bet ห้าสิบบาทกันต่อเลยแล้วกันนะคะสำหรับ bet สามสิบบาทของเราโอ้โหบวกมาหกห้าเจ็ดนะคะเงินรางวัลก้อนโตกันอีกหนึ่งรอบนะพี่พี่นะป้าสวยงามแหงนะสวยงามค่ะพี่น้องเอ๋ยเงินรางวัลก้อนโตบอกมาเจ็ดร้อยแปดบาทนะคะไม่มีสตังค์เด้อ อ่ะ bet สามสิบหนึ่งรอบนะคะขออนุญาตขยับเป็น bet ห้าสิบบาทเลยแล้วกันนะคะ อ่ะสามสิบรอบเหมือนกันนะคะ bet ห้าสิบบาทมาดูกันซิว่าสามสิบแตกไปแล้วห้าสิบจะแตกหรือเปล่านะพี่พี่นะ
二条，
ภาวนาให้แตกแค่นั้นพอใช่ไหม
八
โอ้โหช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะพี่จ๋าเจ็บคอจ๋าหมดเลยอ่ะสัญลักษณ์วายสวยๆวันนี้ไม่ได้กรีดให้ฟังนะพี่พี่นะเนื่องจากเจ็บคอมากเลยไม่ไหวจริงๆนะคะ
二条
มีแรงมาทำคลิปให้พี่ๆดูอยู่โอ้โหนี่ถือว่ายังดีนะ bet ห้าสิบบาทเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสัญลักษณ์วายมาดี bet ห้าสิบบาทแตกไหม
五条
แตกอยู่นะพี่พี่นะ bet ห้าสิบบาทของเราก็ไม่แพ้กันนะคะไป
二条
บอกมาห้าสิบบาทสัญลักษณ์วายสองตัวสองสูงๆนะพี่พี่นะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
东点一点
โอ้โหไม่แพ้กันนะคะสำหรับ bet นี้นะพี่พี่นะ
五条
มาอีกแปดรอบขออนุญาตใส่ bet ร้อยกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับ มาจองสองของเรานะพี่พี่นะไม่แพ้กันเด้อ <coughs> มาขออนุญาตใส่ bet ร้อยกันต่อเลยแล้วกันนะคะเนื่องจากกำลังแตกกำลังปังกันอยู่นะคะสำหรับมาจองสองของเรานะพี่พี่นะสักสิบรอบแล้วกันนะคะ
新年的是。
อา bet ร้อยไม่แตกนะพี่จ๋าเกมในตำนานของเรานะ เฮ้ยได้ไง bet ร้อยไม่แตกจ้ะ เอาไงดีไม่มีการซื้อฟรีเกมด้วย โอ้โหคิดหนักเลยคิดหนักเลย อ่ะอีกสักสิบรอบแล้วกันนะคะ โอ้โหพี่พี่จ๋า bet ร้อยไม่แตกนะคะสำหรับน้องมาจองสองของเรานะคะโอ้โห วันนี้ถือว่ามาจองสองเกมในตำนานของเราทำให้ผิดหวังจริงๆนะหลังจากที่แตกมาช่ำๆอยู่ดีๆหมดตัวเฉยเลยนะพี่พี่จ๋าสรุปเลยแล้วกันเกมใหม่ของค่าย
大家小心，我听牌了。
พี จี ตำได้ค่ะมาจองสองพักก่อนนะพี่พี่นะ
没事，快点打噻。
ตำได้แค่เกมแรกนะคะเกมที่สองพักก่อนนะคะจะทุน หนึ่งพัน บาทเท่ากันนะคะเกมใหม่ได้กำไรเกมในตำนานของเรายังเกลืออยู่นะพี่ๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวกันด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากขอเกมอะไร vs เกมอะไรสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะแม่เดินไปถอนตังค์สี่สิบเอ็ดบาทก่อนนะ
这把马大木是来是。
<laughs> ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าได้กำไรเกมแรกไปแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าถือว่าพอหอมปากหอมคอนะคะวันนี้บ๊ายบายนะไว้เจอกันจ้า
等我諗下先。